อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน map Anime Dimension นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครจาก Battle Pass นั่นเอง นั่นก็คือ Mochi Boy นะครับผมอ่าซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าตัวนี้ไม่ใช่คาตาคุริจาก raid นะครับผมนี่ไม่ใช่ตัวนี้นะเออจะเป็นตัวในนี้นะครับผมอยู่ใน Battle Pass ตรงนี้นะ ซึ่งต้องบอกก่อนถ้าใครสายฟรีไม่มีโอกาสได้เล่นตัวนี้นะครับผมอ่าแต่ถ้าเติมเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะได้เล่นเนาะก็คือ เจ็ดเก้าเก้า อาร์ นะครับผมแล้วก็ฟาร์มเวลให้ถึง สามสิบ หรือถ้าน้องแบบรีบนะครับอยากได้ตัวนี้มากก็สามารถเติมแพ็กเกจเอ่อเพิ่มเลเวลทีละสิบสามครั้งได้นั่นเองครับก็โดยรวมแล้วจะอยู่ประมาณสัก สามพัน เอ่อ สามพันเก้าร้อย ได้มั้งเกือบ สี่พัน อะนะครับผม หรือ สี่พัน กว่าๆพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับก็ถือว่าค่อนข้างแพงนะสำหรับส่วนตัวพี่นะครับผมแต่หลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยมันก็คุ้มอยู่นะพี่ต่างๆนานานะครับแต่ถ้าใครเนี่ยที่ของแบบครบๆอยู่แล้วอ่ะพี่ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะเสียดายเงินครับรออะไรที่มันดีกว่านี้ดีกว่าค่อยมากดนะครับผมอ่ะก็ตัวนี้นะครับมันจะมีกรอบแบบนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็แน่นอนครับ stat ต่างๆเนี่ยก็เป็นแบบพื้นฐานเหมือนตัวอื่นนะครับแล้วก็ assist เนี่ยจะอยู่ในระดับกลางนะครับผมซึ่ง cooldown เนี่ยค่อนข้างนานเลยนะครับผมก็เจ็ดสิบวิอยู่ตรงกลางไม่ถือกับนานมากเพราะนานที่สุดคือเก้าสิบวิเนาะแล้วก็ stat นิสัยนะครับที่พี่เอามารีวิวเนี่ยก็จะเป็นเพิ่มโอกาส cri นะครับแล้วก็ damage critical นั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้ากาตาคุริเนาะอืมส่วน stat ของพี่ต่างๆนะครับผมอ่ะดูดูเอาแล้วกันนะครับพลังโจมตี สามหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับเลือดคงไม่ต้องพูดเนาะอ่าลด cooldown อ่าลด cooldown ช่วยเหลือ สิบเก้า นะครับผม สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โจมตีนะครับบวก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเอ่ออันไหนนะลด cooldown นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาส critical นะครับผมก็คือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage critical อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับผมอืมก็ประมาณนี้เนาะส่วนที่เหลือเนี่ยมันมันไม่ค่อยจำเป็นนะครับและสัตว์เลี้ยงนะครับพี่ก็เป็นของคุรุมินั่นเองนะครับผมซึ่งประดับหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเราดู stat ตรงเมื่อกี้มันก็บอกแล้วเนาะว่ามันบวกตรงไหนมั่งนะครับอืมแล้วก็ตัวช่วยเหลือนะครับพี่จะใช้ซองจินวูกับเอ่อถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเนซึโกะนะเออแต่รอบนี้ยังไม่ใส่เดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะอ่านี่เนซึโกะอ่านี่นะครับผมประมาณนี้นะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทดลองนะครับทั้งหมด สี่ โหมดนะครับก็จะมีโหมดเนื้อเรื่อง raid speed raid แล้วก็ boss rush นั่นเองนะครับพี่ขออนุญาตไม่ test เอ่อ time challenge เนาะเพราะว่ามันไม่จำเป็นนะครับผมเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะมีตัวละครที่ใช้ time challenge กันอยู่แล้วนะครับผมอืมก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันเป็นประมาณไหนเนาะเพื่อเอาไปตัดสินใจกันละกันเนาะว่าน่าลงทุนไหมนะครับ
โฆษณา
ร้าน Roblox Shop ที เอช บริการเติม Roblox rate ห้า และยังรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
อ่ะตอนนี้ก็เข้ามาใน story แล้วนะครับผมพี่จะเล่นคลิปนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวพี่จะอธิบายต่างๆนานาให้ฟังนะครับสำหรับเจ้ากาตาคุรินะครับผม skill หนึ่งจะจะเป็นปล่อยมังกรเออไม่ใช่สิปลาฉลามออกไปนะครับผมแล้วก็ skill สองเนี่ยจะเป็นทุบนะครับแล้วก็มีขึ้นน้ำนะครับส่วน skill สามเนี่ยจะเห็นว่าแปลงร่างเป็นปลาฉลามแล้วก็วิ่งนะครับซึ่งจะเห็นนะครับผมว่ากาตาคุริเนี่ยเคลียร์มอนดีกว่าที่เห็นค่อนข้างมากเลยนะครับผมแล้วก็แทบจะไม่ได้รับ damage จากมอนเลยเพราะว่ามี skill สามเนี่ยที่เป็นอมตะนะครับแล้วสามารถวิ่งไปเนี่ยได้ด้วยและทำ damage ได้ด้วยนะครับผม มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีแต่อาจจะมีติดปัญหาตรงเรื่องบอสนิดนึงแต่แน่นอนครับเราเอาซองจินวูไปเพื่อแก้ปัญหาการตีบอสนั่นเองนะเออแต่จริงๆแล้วถ้ามีซองจินวูก็คงไม่ได้เอาเจ้ากาตาคุริไปยืนไม้หลักหรอกนะครับผมเอออันนี้เพราะว่าเจ้าซองจินวูเนี่ยมันมีเรื่องเอ่อเพิ่มอัตราขีเนาะมันก็เลยทำให้เจ้าเอ่อ กาตาคุริเนี่ยทำ damage ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมในคลิปจะเห็นเนาะว่ามันเคลียร์มอนเคลียร์อะไรดี flow มากนะครับผม นะเห็นไหมเวลามันเคลียร์มอนมันเคลียร์ดีมากจริงๆนะครับผมอืมเนี่ยดูดิ skill หนึ่งก็ค่อนข้างไกลครับ skill สองเนี่ยก็ทำรอบตัวค่อนข้างกว้างนะครับส่วน skill สามเนี่ยก็จะเป็นอมตะแล้วก็วิ่งต่อลากมอนได้อีกต่างหากนะครับโดยรวมเนี่ยถือว่าดีมากนะครับสำหรับการเคลียร์มอนนะครับผมอ่ะแต่ติดปัญหาเรื่องตีบอสเนาะอืมนะครับแล้วก็วิธีการลากต่างๆนานาเนาะต้องบอกก่อนว่ากาตาคุริไม่มี skill dash เพื่อแบบเพิ่มให้เราเดินเร็วขึ้นแต่ก็อย่างน้อยก็ยังมี skill สามครับที่แบบทำให้เราเพิ่มวิ่งเร็วขึ้นนิดนึงนะครับก็ถือว่ายังดีนะครับผมส่วน ulti นะครับแน่นอนครับค่อนข้างกว้างแล้วก็ค่อนข้างดีเลยนะครับโดยรวมนะสำหรับโหมด story แน่นอนครับกาตาคุริตัวนี้ดีอยู่นะครับแต่ก็ไม่ถึงกับว้าวนะเออเพราะว่ามันตั้งสามนาทีกว่านะครับส่วนต่อมานะครับบอสรัดนะครับผมซึ่งส่วนตัวเนี่ยคิดว่ามันน่าจะไม่ไหวนะครับผมเพราะว่า story ยังสามนาทีกว่าๆเลยนะครับ บอสรัดน่าน่าจะไม่รอดนะแต่โดยรวมแล้วนะครับที่ทดลองนะครับผมก็ถือว่าเล่นง่ายครับกาตาคุริเนี่ยโดน damage น้อยมากนะครับเวลาเล่นนะครับผมเนี่ยจะเห็นว่าพี่แบบแทบจะไม่โดน damage เลยเวลาโดน skill ปุ๊บหรือมีการไล่ skill มาปุ๊บพี่จะกด skill สามออกมานะครับผมส่วน ulti เนี่ยอันนี้ต้องบอกนิดนึงนะมันมีข้อบกพร่องอยู่ถ้าเราดูดีๆนะครับจะมีช่วงหนึ่งที่เราแบบกด ulti ไปปุ๊บจะมีอมตะนะครับและจะมีช่วงท้ายๆครับก่อนที่เขาจะหยุดต่อยนะครับมันจะไม่อมตะต้องเช็คดีๆนะครับผมอาจจะดูนะสำหรับ ultimate นะครับผมว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น combo ที่พี่ใช้อ่ะหนึ่งสองสามแล้วก็ หนึ่งอ่ะ แล้วก็ ulti นี่พอเรียกซองจิวอ่ะเดี๋ยวดูนะครับเห็นไหมอยู่ดีโดน damage ครับทั้งๆที่เราต่อยอยู่นะครับผมแน่นอนครับ ตอนช่วงท้ายๆเราต้องดูดีๆนะครับมันไม่ได้อมตะจนหมัดสุดท้ายนะสำหรับเจ้ากาตาคุรินะครับ ก็ เช็คดูดีๆนะครับตอนที่จะเล่นนะอืมก็โดยรวมหนึ่งนาทีกับสองนาทีนะครับก็ถือว่านานนะ ตามปกตินะเมื่อเทียบกับตัวอื่นส่วน speed raid ครับ speed raid ในปัจจุบันนะแน่นอนเขาปรับมาใหม่เนาะมันก็เลยแบบจริงๆไม่ต้องอัดก็ได้อะมันไม่ได้จำเป็นแล้วนะครับผมเพราะว่าบอสเนี่ยมันจะเพิ่มเลือดตามที่เราแบบเราเล่นไปเยอะเล่นไปน้อยนะครับผม มันก็เลยแบบทำให้คาตาคุริเนี่ยฆ่าได้ง่ายมากเพราะว่า เป็นตัวแรกๆที่พี่เอามาลง speed raid นะครับผม ก็เดี๋ยวหลังๆน่าจะไม่มีเทียบแล้วล่ะสำหรับ speed raid นะครับ ส่วนต่อมาครับ raid เนี่ยแน่นอนว่า ว่าแบบอืม คือบอสรัด เนื้อเรื่องเรายังไม่ค่อยโอเคเลยเออแล้ว เราคิดว่าเหรอว่าจะจะรอดจากเอ่อ raid เนาะอืมแต่ถามว่าคาตาคุริมีโอกาสตายเยอะไหมนะครับอันนี้พี่พูดตรงนะพี่เล่นซองจิงวูนะครับด่านเอ่อโยเอ่อโยริจินะครับหรือ Demon Slayer เนี่ยมีโอกาส ตายอยู่นะครับ ตายเยอะอยู่นะครับผมแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นว่าแบบจะพลาดตายง่ายๆนะเออส่วนเจ้าคาตาคุริเนี่ยจะเห็นเนาะเลือดแม่งเต็มหลอดตลอด <laughs> คือถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยคือถ้าเอามาเล่น raid หรือเล่นอะไรเนี่ย แม่งแบบเลือดแทบไม่ลดเลยคือมันเป็นตัวที่ save ตัวเองดีมากเพราะว่าอย่าง skill สามเนี่ยก็เป็นการ save ตัวเองแล้วแถมวิ่งแล้วสามารถตีอ่าถ้าใครมีดูดเลือดมันก็ตีดูดเลือดนะครับผมแล้วก็ แน่นอนครับ ultimate เขาก็ตีแบบเป็นฮิตเยอะๆครับทำให้แบบเราเด้งเลือดได้ค่อนข้างดีแต่มันก็อาจจะมีข้อเสียอย่างที่บอกเนาะ ulti นะครับผมแล้วก็จะเห็นเนาะว่า หลอดเจ๊สัตว์เลี้ยงเออไม่ใช่เจ๊คุรุมิสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเร็วมากนะครับผมอืมซึ่งมันก็ต้องทำ combo ไปหลายๆฮิตเหมือนกันอ่าแต่ damage หลักๆของเจ้าคาตาคุริเนี่ยพี่คิดว่าเป็น skill หนึ่งนะเพราะว่ามัน cooldown เร็วแล้วก็ทำ damage ค่อนข้างแรงถ้าติดคินะครับผมอ่าอันนี้ส่วนตัวนะครับผมเอาแบบคำนวณแบบโดยรวมเลยแล้วกันนะครับพี่ขอจบคลิปตรงนี้แหละนะครับผมเพราะว่ามันก็แค่ลง raid นะโดยรวมสำหรับเจ้าคาตาคุรินะครับ ถ้าไปเทียบกับตัว raid น่าจะอยู่ช่วง เอ่อพวกโกโจได้ไหมโกโจริวโกะประมาณเนี้ยนะครับผมน่าจะอยู่ประมาณนั้นนะครับผมอาจจะไม่ถึงกับขั้นที่แบบว่าเท่าโคคุชิโบอ่ะเออยังยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแต่ถ้าถามว่าเรื่อง save ตัวเองเนี่ย พี่ถือว่ามันเทียบเท่ากับลูฟี่ได้เลยนะคือการเอาตัวรอดของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าเออของพี่เนี่ยมันมีตีดูดเลือดด้วยละมั้งมันก็เลยทำให้แบบมันรู้สึกว่ามันถึกมากเลยมันตายยากมากนะครับผมรับ damage น้อยมากนะครับผม อันนี้ในความรู้สึกพี่นะ แต่ถ้าโดยรวมแล้วก็ถือว่าน่าเล่นไหมก็ ถ้าถ้ามีตัวอื่นที่ดีกว่าก็ไม่จำเป็นเนาะอืมแล้วก็ถ้าใครอยากจะเป็นสายสะสมก็แนะนำว่าให้เก็บละกันเพราะว่าตัวเนี้ย น่าจะออกแนวสะสมมากกว่าแนวเอามาลงเล่นจริงนะครับผมสำหรับ เจ้ากาตาคุริ Battle Pass นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนส่วนที่เหลือเดี๋ยวก็ดูไปแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะว่า damage เจ้าคาตาคุริจะอยู่ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับว่าพี่พลาดตายไหมนะครับผมซึ่งเห็นไหมมันก็มีจังหวะที่มันเลือดลดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ดูดเลือดคืนค่อนข้างดีเลยนะอืมก็สามารถกอไปดูช่วงท้ายได้เลยเนาะ ไปแล้วนะครับคลิปนี้บายจ้า